รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แรงบันดาลใจ สักวันอาจหายไปไม่หวนกลับคืนเบื้องลึกของจิตใจ กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ เมื่อยามเย็นย่ำฟ้าดับลุ่งขึ้นตะวันสาส่องแสง ดังคนมีวันหมดเรี่ยวแรงย่อมมีสักวันที่หัวใจฮึดสู้ไว้ต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะเชื่อมันไว้ต้องใช้สติและเหตุผลเพื่อจุดไฟในใจคน จุดไฟในใจคน จุดไฟในใจคน ท่านจะเติมเสริมกำลังใจ ฉุดขึ้นมาจากความท้อใจ ให้ก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ เป็นแสงธรรมจุดประกายแสงไฟ คำแนะนำ ที่เปรียบประดุจเชื้อไฟ เพื่อจุดไฟ ในใจคน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันนะครับ กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในชีวิต และท่านจะยอมรับหรือไม่ผมไม่รู้ แต่ที่รู้แน่ๆครับ รายการนี้ไม่มีโฆษณา ไม่มีธุรกิจ ไม่มีสิ่งที่ถือว่าเป็นพาณิชย์ เพราะฉะนั้นครับเป้าหมายในการทำรายการนี้ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นช่างภาพเจ้าหน้าที่ตัดต่อ รวมถึงตัวผมเองครับ เป็นการจัดทำฟรีเพื่อสาธารณประโยชน์ ไม่มีการคิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการผลิตรายการนี้ เพราะมีความหวังว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการนี้จะได้ประโยชน์จากรายการนี้ จากการนำไปเปรียบเทียบกับชีวิตของท่าน และแน่นอนครับ หลายคนที่มีปัญหาคาใจอยู่ในขณะนี้และคิดไม่ออก ผมอยากจะบอกว่าหมายเลขที่ปรากฏตรงหน้าจอ สายตรงของหลวงพี่น้ำฝนเจ้าอาวาส Watpailom จังหวัดนครปฐม ท่านเสียสละเวลาส่วนตัว เพื่อช่วยท่านแก้ไขปัญหาชีวิตครับ
จุดไฟ ในใจคน จุดไฟในใจคน จุดไฟในใจคน จุดไฟในใจคน
มาถึงช่วงเวลาที่ท่านผู้ชมหลายท่านติดตามชมแล้วชอบเหลือเกินครับช่วงนี้เพราะว่าจะได้รับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงและเป็นวิทยาทานกับทุกท่านในการที่จะมาเปรียบเทียบกับตัวเราเองนะครับยามใดที่ท่านมีปัญหาหมายเลขที่ปรากฏตรงหน้าจอนั้นจะเป็นสายตรงของหลวงพี่น้ำฝนเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐม ที่ลูกศิษย์ลูกหาครับมีปัญหาอะไรก็ปรึกษาท่านจนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคิดไม่ออกบอกหลวงพี่น้ำฝนกับนมัสการหลวงพี่ครับ
เจริญพรคุณนกก็ สิ่งที่น่าชื่นชมน่ายินดีที่สุดนะก็คือ
ครับ
คน มีโยมคนหนึ่งบินมาจาก ประเทศฮ่องกง
ครับ
แล้วก็ต้องการที่จะมาพบ กับหลวงพี่
พบหลวงพี่เหรอ
แล้วก็ คนไทยที่มาพบเนี่ย ก็ไม่เคยได้รู้จักกับเรา แต่คนต่างประเทศ
อืม
เขารู้จักแล้วก็ทำยังไงที่จะมาหาหลวงพี่ได้
ผมเห็น มีจีนมีสิงคโปร์มีฮ่องกงมี
มาเลเซีย
<coughs> ญี่ปุ่นมาเลเซียเขานิยมมามา
ฮะ
เช่าวัตถุมงคล
มาบูชาวัตถุมงคลนะครับอันนี้ก็ที่สาเหตุที่ไปที่ประเทศฮ่องกงมาก็มีศิษยานุศิษย์ทั้งหลายเนี่ยได้ พูดง่ายๆว่ามากราบนิมนต์ไปเพื่อจะไปทำพิธีแล้วก็บางครั้งบางคราวเนี่ย คือทุกคนเนี่ยไปแล้วก็ไม่ได้ได้แสงสว่างที่ ไม่จริงจังอะ พอเราไปปุ๊บก็ไปสอนเลย
อืม
ที่นู่นนะครับ ดวงไม่ดีคือต้องบางสกุลตายเป็นคุณเป็น
อ๋อเหรอแต่เขานับถือศาสนาพุทธใช่ไหมครับ
อ่า อ่าใช่ครับเนี่ยอย่างเงี้ยไปปุ๊บเราบอกเอ้ยไม่ใช่นะครับการที่บางสกุลเนี่ยคือคนที่ชะตาขาดแล้วคนที่แบบว่าดวงเนี่ย
อืม
ดวงถึงกับ ต้องต้องต่อชะตาชีวิตแล้วเพื่อนั้นถึงจะได้ทำพิธีบังสุกุลได้ แต่นี่ไปอยู่ที่นู่นกลับกลายไปว่าทำไมถามเขาว่าจะให้บังสุกุลเนี่ยบังสุกุลเพื่ออะไร พอถามปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ย ขายของไม่ดีเลย อ่า
เขาคงหมายถึงขายของไม่ดีแล้วตายแล้วเกิดใหม่ดีกว่ามั้งก็เลยบางสกุลเป็นบางสกุลตาย
ไม่ใช่ฮะ คือไอ้มันไม่ใช่ในในหลักตำราวิชาแล้วตำรับตำราวิชาของครูบาอาจารย์องค์ไหนก็มันไม่มี
อืม
เราก็ได้แต่ไปแล้วก็บอกว่าเออคุณอาตมาไม่สามารถที่จะทำให้โยมได้ที่เป็นอย่างนี้ มันไม่ใช่ไอ้สิ่งที่จะทำให้เขาได้เนี่ยเอาเรารู้เราจะสอนเขาไปโดยวิธีไหนก็เช่นเช่นอย่างโยมเนี่ยมานะครับบินจากฮ่องกงมาเพื่อให้ทำพิธีอย่างในภาพที่เห็นนะครับ
อืม อืม ครับ
มานั่งทำพิธีแล้วก็มีพระสงฆ์เนี่ยสวดมนต์ เห็นไหมคณะสงฆ์ Watpailom เราเนี่ยสวดมนต์
ทำ ทำพิธีอะไรครับอันเนี้ย
ก็สวดมนต์สะเดาะเคราะห์เสริมบารมีนะครับ
อ๋อ
อ่า
ก็เหมือนกับทั่วไปทุกทุกวัดที่ก็ทำกัน
ไม่มีอะไรมากครับก็มีถาด
อ่า
ตามตำราของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูลก็มีถาดมีถาดสะเดาะเคราะห์มีข้าวตอกมีดอกไม้แล้วก็ทำพิธีสะเดาะเคราะห์
อ่า
พอสะเดาะเคราะห์เสร็จปุ๊บกล่าวอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ถึงจะทำพิธีสวดมนต์ อ่าใช้คณะพระภิกษุสงฆ์สวดมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลเพราะว่าบทสวดมนต์ต่างๆนั้นเป็นบทที่เป็นมงคลแก่โยมที่ได้รับฟังแล้วก็ได้รับโดยผ่านสื่อก็คือสายสิญจน์เห็นไหม
อืม
จะทำพิธีแล้วแต่จะมีสายสิญจน์เนี่ยวนจนถึงวนรอบศีรษะของเขานั่นเอง
อืม อ๋ออันนี้เป็นถือว่าเป็นพิธีกรรมทางพุทธศาสนาที่มีอยู่โดยปกตินะฮะ
นะ อ่าใช่นี่บินมาเลยนะบินมาเขาบอกว่ามีดารา ที่ประเทศฮ่องกงเนี่ยเขามาทำก็ไปเจอ แล้วก็ มาทำพิธีอย่างเงี้ยก็มีการลงหน้าหน้าทองมีการทำพิธี สดสะเดาะเคราะห์ที่ประเทศฮ่องกง
อ๋อแสดงว่าหลวงพี่เคยทำให้ดาราฮ่องกงมาแล้วสิ
ไปแล้วก็ไปทำมาให้เขาแล้ว
โอ้โหไม่ชวนเลยหลวงพี่อย่างเงี้ยผมไม่อยากจะไปดูดาราฮ่องกงบ้าง
ฮะ ฮะ เนี่ยคือพวกนี้พอเขาเขาก็บอกมาอีกคนหนึ่งบอกบอกต่อต่อ
ครับ ครับ
นี่ขอร้องให้มาก็เจอก็นัดก็ทำพิธี เขาก็มีความสุขเขาก็พูดกับเพื่อนๆเขาว่าเออ
อืม
รู้สึกมีกำลังใจ
อืม
ขึ้นมาเพราะเราสอนเนี่ยเราบอกว่าอาตมาก่อนที่จะทำพิธีให้โยมอาตมามีจิตที่บริสุทธิ์ก่อนแล้วก่อนที่จะไปทำพิธีให้โยมเนี่ย แล้วพิธีที่สำคัญที่สุดอาตมายึดมั่นถือมั่นต่อการเจริญพระพุทธมนต์ ได้ทั้งสติปัญญาได้ทั้งสมาธิ
อืม
ก่อนที่จะมอบให้แก่โยมที่มาทำพิธีนั่นเอง
อืม
จริงไหมครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ไปเนี่ยมันก็เป็นแสงสว่างที่ทำให้เขาเนี่ยอยากจะทำบ้าง
อื
อ่า แล้วก็บินกลับไปแล้วนะมาบินมาทำพิธีเสร็จก็กลับเลยนะ
ม อื
อ่า
ม แม่
อ่า
แสดงว่าเขาตั้งใจมาทำพิธีโดยเฉพาะ
ตั้งใจครับเพราะด้วยความศรัทธาไงเขาบอกว่าด้วยความศรัทธาที่เคารพทั้งทั้งที่ไม่เคยคุยกันไม่เคยเจอกัน
ครับ
แค่ได้ฟังจากเพื่อนที่เป็นดาราด้วยกัน เขาก็ไปเล่ากันเองสิ่งแต่สิ่งที่เราทำให้เราเนี่ยภาคภูมิใจที่สุดก็คือเราเนี่ยเป็นศิษย์ที่มีครูบาอาจารย์ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูลท่านสั่งสอนเสมอว่าจะทำอะไรให้แก่ญาติโยมนั้นทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์นั่นเอง
อืม
อ่า
นี่ก็ถือว่าเป็นความ สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยหลวงปู่นะฮะ
อ่า
แล้วก็ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายที่อยู่ทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะที่ฮ่องกงผมเห็นมาหลายประเทศแล้วที่เดินทางมา
อ่า ครับ ใช่อ่า
ทุกคนก็มีความตั้งมั่นยึดถือมั่นที่จะแบบได้มีโอกาสมากราบหลวงปู่ได้มีโอกาสมาทำพิธีกับหลวงพี่
ใช่ฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยหลวงพี่เดินทางนี้บ่อยไหมครับ
บ่อยฮะที่ทำพิธีอยู่ในที่เทปออกเนี่ยอาตมาอยู่ที่อเมริกาอยู่เลยนะ
อืมงวดนี้ไปทำอะไรครับ
อ่า ก็เหมือนเดิมก็ไปทำพิธีอย่างเงี้ยอย่างน้อยๆเนี่ย
คือลูกศิษย์เขาเขานิมนต์กันมาใช่ไหมรวมกันนิมนต์มา
ใช่ฮะ ใช่ฮะคืออย่างน้อยๆเลยเขา ทุกคนนะจะหาแสงสว่างตรงไหนได้เนี่ยอย่างนี้ไปเนี่ยบางคนโยมไป ทำไมฉันแย่เหลือเกิน
อืม
ทำไมฉันไม่ดีสักทีมาอยู่ที่ ที่เนี่ยที่อเมริกาเนี่ยตั้งสามสิบปีแล้วยังไม่มีบ้านเป็นของตัวเองยังไม่มีอะไร ก็มองถามเขาไปว่าโยมทำอะไรบ้าง พอถามไปถามมา เข้าคาสิโน
อืมทำงานเสร็จเข้าคาสิโน
เรียบร้อยไหมล่ะ
แล้วมาถามว่าทำไมไม่รวย
อ่า
อ๋อ
นะจะรวยไหม
ยากนะยากยาก
อ่า ให้เห็นชัดเจนนะผีเนี่ยคำว่าผีเนี่ย ใครเห็นก็น่ากลัว
อืม
แล้วยิ่งเป็นผีพนันเนี่ยโยมเอ้ยเข้าสิงเนี่ยเป็นไงล่ะ
อืม
ถูกต้องไหมฮะ
หมดตัวแน่นอนหมดตัว
คือทุกคนเข้าไปทุกคนก็หวังจะได้ทุกคน แต่ที่กลับมาเนี่ยหน้าแห้งกันส่วนใหญ่
ก็ยังไม่ค่อยได้เห็นใครพูดว่าไปแล้วรวยนะครับ
เนี่ยอย่างโยมคนเนี้ย คือเขาไปเขาอยู่ที่นั่นนานแล้วนะ
ครับ
แต่ว่าก็เนี่ยเป็นหนี้เป็นสินเขาไปนะฮะ พอมาถามทีละช็อตทีละช็อตเนี่ย อ้าวเริ่มเนี่ยอ้าวเป็นไงบ้านอยู่ยังไงอ๋อบ้านเช่าเขาอยู่อ่ะทำไมถึงได้เช่าเขาอยู่ล่ะก็ตอนแรกก็มีบ้านอยู่แหละครับ พอมีไปมีมาก็ นั่นน่ะเข้าบ่อนนะ
อืมเล่นบอลแล้วก็ทำให้ต้องขายบ้าน
เล่นหมดเล่นไปแล้วเข้าทุกวันโยมว่าเหลือไหม
โอ้โหลำบาก
ฮะ
ลำบาก
มีแต่นี่ครับเพราะผีพนันเนี่ยมันสิง ผีเนี่ยก็มีจริงผีพนันก็ทำไมถึงได้เรียกผีพนันน่ะ
อืม
พอมันเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราเข้าไปอยู่ในในบ่อน ได้ร้อยหนึ่ง อ้าวเดี๋ยวเอาพันหนึ่งดีกว่า พอได้พันหนึ่งเฮ้ยจะเอาหมื่นหนึ่งวะ พอจะเอาหมื่นหนึ่งเฮ้ยแหมต้องได้นะมันต้องได้อ่ะดวงมันดีเออต้องเอาให้ได้แสนหนึ่งก็เลิกพอแสนหนึ่งเลิกก็ไม่เลิกอีกเออจะเอาให้ได้ล้านหนึ่ง
อืม
จริงๆครับเป็นอย่างนี้จริงๆกับผีพนันที่มาสิงพอมาสิงเสร็จปุ๊บตูมปุ๊บ หวังจะได้เงินแสนไปมากราวรูดเลยครับ มาติดลบ พอติดลบก็อยากจะได้คืน
อืม
อยากจะได้เงินตรงนั้นน่ะคืนกลับมา เขาเรียกว่าตามควาย
อืม
เขาเรียกเลยว่าตามควาย พอเสียไปแล้วเนี่ยผียิ่งเข้าหนักเลย
อืม
จริงไหม
ก็ยิ่งตามก็ยิ่งเสียยิ่งตามไปเพิ่มไปก็ยิ่งเสียมากขึ้น
อ่า ใช่
ครับ
ก็คิดภาพไปทุกวันน่ะ
อืม
คุณไปทุกวันคุณจะคุณจะชนะทุกวันเหรอ วันไหนวันนี้คุณไปได้เงินมาหมื่นหนึ่ง
ไม่
ดีใจเอากลับบ้านไป พอวันต่อไปไปอีกเฮ้ยวันนี้ เดี๋ยวสองหมื่นแล้วกลับอ้าวได้กลับมาอีก วันต่อไปเหลิงได้พอวันต่อไปนี่เสียปุ๊บเรียบร้อยเลยทั้งทั้งที่ได้มาแล้วก็ต้นทุนที่เหลือไปหมดครับ เพราะอะไรผีพนันมันเข้า
อืม
ผีพนันมันเข้าไปสิงเพื่อจะเฮ้ยเอาคืนมานะต้องเอาคืนให้ได้เดี๋ยวตาหน้าต้องได้เดี๋ยวตาหน้าต้องได้เดี๋ยวเดี๋ยวตาต่อไปต้องได้อยู่อย่างนี้ตลอดเวลา นี่เขาเรียกว่าผีพนันเข้าไปสิง
อืม อืม
จริงไหมคุณนก
ลำบากครับอย่างนี้ลำบาก้
โอ ลำบากมากครับ
ลำบาก แสดงว่าชีวิตในต่างประเทศเนี่ยเวลาได้เงินมาง่ายๆบางทีก็หมดกับเรื่องพวกนี้
ไม่ธรรมดาแล้วก็ อย่างที่ต่างประเทศอย่างประเทศนั้นน่ะ เขาไม่ได้ห้ามคุณเอ้ยคุณห้ามเข้านะไม่ได้ห้าม แล้วเขาเขาไม่ได้ไปบังคับคุณให้เข้าไปนะครับ
เขาเปิดอิสระ
อิสระครับเปิดถูกต้องหมดทุกอย่าง
คราวนี้ใครที่ไปเข้าแล้วติดก็หมดตัวกันไป
อ้าวนั่นเนี่ย หมดแล้วได้ผมว่ามีสักกี่คนนะ
ประเทศไทยยังดีนะครับเขาไม่มีคาสิโนเป็นเป็นเป็น
ไหนก็ไปทิ้งไว้แถวแถวข้างประเทศเนี่ย
เป็นเป็นหลักเป็นฐาน ก็ต้องแล้วแต่คนท่านหนีไปเที่ยวต่างประเทศไปถึงก็เข้าคาสิโนข้ามประเทศก็ต้องยอมรับเขาไปเสียอย่างนั้น
อ่า อ่า ก็ต้องยอมครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเลยเนี่ยเห็นได้ชัดเจนแล้วโดยเฉพาะเนี่ยโอ้โหโยมไปต่างประเทศเนี่ยพอเราไปให้แสงสว่างเขาร้องไห้ สายน้ำมีวันหวนกลับมาไหม
ไม่
ยากครับโยม มันยากมากการที่บางทีอ่ะบางคนอ่ะโอ้โหรู้งี้ไม่เล่น อ่ะนึกออกไหมพอจากเล่นเสียไปแล้วหมดไปแล้วรู้งี้ ไม่เล่นดีกว่า
อืม
ซื้อหวย โอ้โหรู้งี้ไม่ซื้อดีกว่าเนี่ย
ถ้ามันถูกกินนะแต่ตอนจะซื้อยังต้องคิดว่าน่าจะถูก
อ่า อ่ะ มันเป็นอย่างนั้นไง
ฮะ
มันเป็นอย่างนั้นมันเป็นสูตรสำเร็จนะ
ฮะ
อ่าแล้วก็ประเภทนี้ครับโอ้โหนี่กะไว้เลขนี้ดูเดี๋ยวไม่ซื้อไปซื้อเลขนั้น
ฮะ
มันจะเป็นอย่างนี้กับคนอยู่ตลอดเวลา
เออ
ฮะ
มันพูดลำบากนะครับมันก็ต้องถือว่าเป็นความ
ลำบากครับ
ความอยากนะครับ
ฮะ
คนเราเมื่อมีความอยากมีความหวัง
ฮะ
มันก็ก่อให้เกิดความเสียหายขึ้นได้
อ่าแล้วโดยเฉพาะในคนเนี่ยคืออยู่ต่างประเทศอะมันเหงานะ
อืม
มันเหงาแล้วมันโดดเดี่ยวบางทีมันก็เป็นไปได้อย่างที่ว่าเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ไม่รู้จะหันไปทางไหนฮะ
อ่า
วัดก็ไม่มีให้ไป
อ่า
คนไทยก็มีน้อย
อ่า
จะพูดกับใครบางทีเขาก็ไม่ว่างจะพูดกับเราจะไปพูดกับฝรั่งก็ไม่เข้าใจ
ฮะ ใช่ฮะ เนี่ยมันถึงก็ว่าก็ไปเข้าสู่สิ่งเหล่านี้
ครับ
อ่า แล้วก็บอกถึงได้บอกว่าถึงย้ำเตือนเสมอกับคำว่าผีพนันเนี่ย ใครลงเข้าไปรับรองได้วันนี้วันนี้คุณได้วันต่อไปคุณเสีย วันต่อไปคุณเสียปุ๊บเนี่ย เขาเรียกว่าตามแล้วอยากได้คืนอยากได้คืน
เอาแค่เสมอทุนก็ยังดีเอาขาดทุนนิดหน่อยก็ยังดีแต่ว่ากลับกลายจะเสียมากขึ้น
อ่าแค่นั้นเนี่ยแค่นั้นเนี่ยใช่ แต่พอปุ๊บเนี่ยพอได้เสมอทุนแล้ว เอ้ยต้องได้แล้ว
โอ้ยเสมอทุนแล้วนี่อย่างนั้นเดี๋ยวลองเผื่อจะกำไรเพิ่มนิดนึงอ่าก็ต้องมีนิดนึง
อ่า อ่าถูกต้องไหมฮะ
ครับ
อ่า
ผมเคยเข้าครับหลวงพี่
อ่าใช่สิ
ใช่
จำได้ไปด้วยกันแต่พระไม่ได้เข้านะครับพระไปแสวงบุญ
เคยเข้าครับ ผมเข้าไปเลย
เออเฮ้ยทำไมที่เนปาลนะมีนะ
มีครับ
มีฮะที่ที่พักอะฮะ
แต่ว่า
ก็มีได้เห็นเลยว่าเออ
เดินทางไปสี่สังเวเนี่ยก็จะมีโรงแรมสุดท้าย
ที่ที่เนปาลนะไม่ใช่อินเดียอินเดียไม่มีฮะ
ที่เนปาล ครับก็จะมีคาสิโนอยู่ในโรงแรม
แต่นี่เขา
ครับ
แต่ชื่นชมอย่างฮะคุณนกเอ้ยเอ้ย ผมตั้งงบไปแล้วครับประมาณนั้น
ก็
ใช่ไหมฮะที่บอกตั้งงบไว้
ใช่ ก็หลวงพี่ไปแสวงบุญผมก็ไปแสวงบาป
อ่า
นิดนึง <laughs> อยากรู้ว่าเป็นยังไง
อ่า ตั้งงบแต่ยังดีอย่างคือว่าคนไม่ใช่คนเล่นไงถ้าเกิดเป็นคนเล่นแล้วก็แล้วก็เป็นผีพนันเข้าไปสิงเนี่ยคุณนกนี่จะแย่เลยนะ
โชคดีวันนั้นใส่เหรียญเจ้าสัวไปครับ
โอ้โห อ่า
ผีไม่เข้า
<laughs>
ก็เลยไม่ได้เสียตังค์นะเข้าไปเดินเดินดูคือเข้าไปดูแล้วเนี่ยแปลกใจอยู่คนอยู่สามประเภทประเภทแรกนะครับจะเป็นคนเหมือนคนรวย
ฮะ อ่า อ่า
โอ้โหเขาจะเล่นอย่างมีความสุข
อ่า
อีกประเภทหนึ่งนะครับจะเป็นคนที่ เหมือนคนที่แบบว่า
เจ้าเป็นเอาตาย
มามามาแอบดูเขาอะ
อ๋อ
มาแอบดูเขา
ฮะ
คือจริงๆตังค์หมดไปแล้วแต่ยังมาแอบดูเขาอยู่แบบเอ้ยเขาเล่นยังไงอะไรเงี้ย
อ๋อ อ่าอ่าฮะ ครับฮะ
อีกประเภทหนึ่งก็ประเภทเหมือนผมนี่แหละ
ฮะ
เดินอิจฉาชาวบ้านให้อย่างเดียว
อ่า
ไม่กล้าจ่ายตังค์
<laughs>
<laughs> เดินดูโอ้ยนี่ทำไมเขาได้เยอะจังเลยอย่างเงี้ยแต่ในนั้นเขาก็เลยแบบว่า
ฮะ
คนเหล่านี้ท้ายที่สุดอะผมว่า ตอนเดินออกมามันก็ไม่เห็นมีใครมีความสุข
อ่าใช่ไง เนี่ยไปดูไปเห็นแล้วก็เออมาเป็นวิทยาทานสอนคนได้
ฮะ
จริงๆนะฮะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการพนันเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก คือใครได้ตกไปอยู่ในห้วงเหวแห่งการพนันแล้วบอกไว้เลยครับสิ่งที่จะตามกลับมาความหายนะในชีวิต
อืม
ที่เราจะร่วมทำบุญสร้างวิหารให้แก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพูลเนี่ย
ฮะ
เขาศรัทธานะโอ้โห เช่าเป็นจำนวนมากครับ
อืมอันนี้
ทั้งเนื้อทองคำเนื้อเงินหน้าทองคำอะไรต่างๆนาเขา นำไปบูชาเขาถือว่าได้มาเป็นศิษย์ของครูบาอาจารย์เป็นศิษย์หลวงพ่อพูลเป็นศิษย์หลวงพ่อเงินแล้วนั่นเอง
คือจริงๆเป้าหมายอาจจะไม่ได้คิดว่าบูชาก็อยากมาทำบุญนั่นแหละ
อยากสร้างนะฮะ
อยากทำบุญร่วมทำบุญแต่เราก็พอใครทำบุญแล้วก็ให้ไปเป็นที่ระลึก
ฮะ เป็นที่ระลึกไป
นะครับ
ไม่ใช่เป็นพุทธพาณิชย์นะครับต้องย้ำคำนี้ว่าไม่ใช่พุทธพาณิชย์ทุกคนรวมพลังด้วยคณะศิษยานุศิษย์ทั้งนั้น
ครับ ปกติก็มาทำบุญกันอยู่แล้ว
ถูกต้องฮะ
นะครับแต่ว่าคราวนี้ทางวัดก็มีที่ระลึกให้
อ่า
เป็นวัตถุมงคลที่ระลึกให้นะฮะ
อ่า เนี่ยเป็นลักษณะนี้ก็คือมอบให้แก่ญาติโยมไหนในในวาระครบรอบสิบปีที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพูลละสังขารสังขารของท่านโยมมองไปให้ดีครับแข็งเป็นหินแล้ว ท่านประพฤติปฏิบัติอยู่ในกรอบของศีลธรรมมาเจ็ดสิบปีครับ
อืม
สิ่งที่กลับมาสู่ตัวท่านก็คือมีหมู่ทวยเทพเทวดาคอยปกปักรักษายามที่ญาติโยมทั้งหลายมากราบมาขอพรจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูล
อืม
นั่นเอง
อืม
อาตมาก็ได้แต่เป็นสะพานที่จะไปสู่การสร้างบุญให้แก่ ญาติโยมนั่นเองเพราะนั้น
ครับ
วัตถุมงคลเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเงินหลวงพ่อพูลเนี่ยต้องผ่านการอธิษฐานจิต นะครับมังคลาภิเษกเหรียญสมโภชที่วัดหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ
อ๋อไปที่วัดต้นกำเนิดก็คือวัดของอาจารย์หลวงพ่อพูล
อ่า อ่าวันที่เก้าพฤษภาพฤษภาคมเวลาเก้านาฬิกาจะทำพิธีสมโภช มงคลวัตถุเป็นครั้งแรกวาระแรก
อืม
แล้วก็กลับมาทำพิธีที่ Watpailom ที่หน้าสังขารของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูลเนี่ยวาระที่สองก็คือวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมนั่นเอง
อื
ก่อนที่จะมอบให้แก่ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายในการทำพิธีไหว้ครู
ม
ประจำปีหนึ่งปี Watpailom ไหว้ครูหนึ่งครั้งก็คือวัน วิสาขบูชานั่นเองซึ่งตรงกับวันที่หนึ่งมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนั่นเองเพราะฉะนั้นการสร้างวัตถุมงคลของ
อืม
Watpailom เนี่ยจะต้องมีวาระแล้วก็มีเหตุผลในการสร้างสร้างไปเพื่ออะไรมีอยู่สามอย่างครับเกิดจากพุทธศิลป์ขึ้นมาก่อนวัตถุมงคลนะครับเกิดจากพุทธศิลป์แล้วก็ถึงจะมาเป็นพุทธคุณในการทำพิธี อธิษฐานจิตสมโภช วัตถุมงคลนั้นแล้วก็ที่สำคัญ วัตถุประสงค์ คุณนำปัจจัยรายได้ทั้งหลายเนี่ยไปทำอะไร อย่างเช่นที่ Watpailom นำไปสร้างวิหารเพื่อถวายความกตัญญูกตเวทีต่อครูบาอาจารย์ก็คือหลวงพ่อพูลนั่นเอง จะเห็นวิหารหลังนี้เป็นที่เป็นผู้ประดิษฐานสังขารของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูลสืบต่อไป สังขารของท่านก็จะอยู่คอยที่เป็นร่มโพล่มไทรให้แก่ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายได้มากราบขอพรสืบต่อไปเป็นร้อยปีพวกเราเนี่ยเสียชีวิตกันหมดแล้วสังขารพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูลยังช่วยเหลือญาติโยมอยู่ตลอดนั่นเอง
อื
อ่าจริงไหมฮะ
ม ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่เราจะร่วมกันสร้าง
อ่า
สู่อนาคตนะครับ
ก็ก็ที่สำคัญอย่างเงี้ยบางคน ย้อนกับเรื่องเกี่ยวกับผีพนันเข้า
อืม
คนก็จะบอกรู้เงี้ยเงินไปทำบุญดีกว่า
อืมใช่ใช่
จริงไหม บางคนเสียเป็นสิบสิบล้าน แต่คำที่ย้อนกลับมาโอ้โหรู้เงี้ยเงินไปสร้างวิหารของพ่อพูนดีกว่าไปเล่นหมดไปสิบสิบสิบล้าน ถามว่ากลับไปว่าโยมตอนที่โยมเนี่ย ทำไมไม่คิดก่อนตอนนู้นล่ะครับ มาคิดในตอนนี้อาตมาก็ไม่ได้เงินมาสร้างวิหารแล้วครับ จริงไหม
ก็ยังดีครับที่นึกอะฮะก็ยังมีอนาคตอยู่
โอ้
อนาคตก็ยังมาร่วมกันสร้างได้
ยาก ไม่ฮะอาตมาไม่เคยเชื่อพอถึงเวลานั้นปุ๊บพอได้อะไรมาปุ๊บไม่มีอ่ะ
เพราะคนจะนึกถึงวัดต่อเมื่อยามเดือดร้อน
อ้าวถูกต้องไงฮะ
ถ้ามีเงินมีทองมีความสนุกสนานก็ไปเที่ยวดูหนังฟังเพลงกันหมด
ใช่
เครียดตกอับดวงไม่ดี
อ่า
มาแล้ว
อ่า
ก็ต้องมาสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเช่นเช่นเรื่องนี้เป็นต้นนะครับคือทุกคนนะครับ
ฮะ
คือต้องขอย้ำเลยครับเกี่ยวกับผีพนันที่จะเกิดกับตัวใครแล้วแต่ถ้า
ครับ
มันสิงเข้าไปแล้วเนี่ยแล้วก็พอสิงไปแล้วเนี่ยก็จะมาย้อนรำลึกนึกถึงว่ารู้นี้ฉันไม่เล่นก็ดีกว่า รู้งี้ฉันไม่ไม่ไปเข้าไปก็ดีกว่า
อืม
อย่าไปอย่าเลยครับอาตมาต้องต่อว่าเลยคุณเข้าไปทำไม
ครับ
อ่าคุณจะคิดว่าประเภทประเภทสายน้ำเนี่ยมันจะย้อนกลับมาได้เหรอ น้ำมันมันพัดไปอย่างเงี้ย คุณจะตัวน้ำกลับมาได้เหรอ ไม่ได้ไปแล้วครับนั่นเองเพราะนั้นถึงได้บอกว่าญาติโยมทั้งหลายที่ชมรายการอาตมาทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ ให้แสงสว่างทางปัญญาในการดำเนินชีวิตแก่ญาติโยมทั้งหลายเพราะนั้นอาตมา ไม่มีผลประโยชน์อะไรกับใครทั้งสิ้น ผลประโยชน์อย่างเดียวคือทำไงให้ญาติโยมมีแสงสว่างในการที่จะดำเนินชีวิตสืบต่อไปนั่นเองเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญและเราอยู่ในฐานะ ที่อยู่เป็นลูกของตถาคตเจ้า อยู่ในบวรพุทธศาสนาสิ่งที่สำคัญก็คือการสร้างความดีให้แสงสว่างในการดำเนินชีวิตแก่ญาติโยมสืบต่อไปนั่นเอง นะครับอยากจะฝากไว้เป็นเครื่องเตือนสติแก่ญาติโยมทั้งหลาย ที่ชมรายการนะครับใครก็แล้วแต่ที่ผีพนันเข้าไปสิงท่านหยุดท่านยอมแพ้เขาเถอะครับ ยอมแพ้ผีพนันและเดินออกมาประกอบสัมมาอาชีพดำเนินชีวิตอย่างผาสุกอย่าให้ผีพนันเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาแวะข้องเกี่ยวกันในชีวิตของท่านในการดำเนินชีวิตสืบต่อไปเลยเพราะจะทำให้ความหายนะในการดำเนินชีวิตเนี่ยของท่านน่ะมาเยือนอยู่ตลอดเวลาขอฝากไว้เป็นเครื่องเตือนสติต่อการดำเนินชีวิตแก่ญาติโยมทั้งหลายขอเจริญพร
ครับนมัสการหลวงพี่ครับท่านผู้ชมครับ หลายท่านคงจะเคยพลาดพลั้งไปบ้างแต่สำหรับท่านที่ยังไม่เคยก็อย่าไปลองนะฮะ ความรวยทางลัดนั้น อาจจะมีจริงนะครับแต่ว่ามันลิบหลี่เหลือเกินโอกาสที่เราจะพลาดพลั้งและก็โดนผีพนันเข้าสิงเสียเงินเสียทองไปนั้นยังมีอยู่มากมายครับ หมายเลขที่ปรากฏตรงหน้าจอนี้ยังคงอยู่เป็นเสมือนกับแสงสว่างที่รอให้กับท่านที่กำลังมีความทุกข์อยู่ในขณะนี้และหาทางออกไม่ได้ครับสายตรงของหลวงพี่น้ำฝนเจ้าอาวาส Watpailom จังหวัดนครปฐม อย่าลืมนะครับเมื่อไหร่ที่ท่านคิดไม่ออกบอกหลวงพี่น้ำฝนครับ
จุดไฟ ในใจคน จุดไฟในใจคน จุดไฟในใจคน จุดไฟในใจคน
ก็เป็นที่ทราบกันดีแล้วนะครับว่าการเล่นการพนันเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดหนี้สินและก็ทำให้เงินที่เรามีอยู่มันหมดไป ผมเชื่อครับทุกคนทราบดีครับว่าการเล่นการพนันเป็นสิ่งไม่ดี แต่ก็แน่นอนแล้วครับทุกวันนี้ยังคงมีการเล่นการพนันกันอย่างมากมายไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามแต่นะฮะการพนันก็ยังคงเผาผลาญเงินของท่านอย่างสนุกสนานโดยที่ท่านเองก็ยินดีให้เขาเอาเงินของท่านไปเพราะฉะนั้นลองคิดลำลึกนึกถึงนะครับ สี่หัวข้อหลักๆที่หลวงพี่พูดเป็นประจำคือคิดวิเคราะห์แยกแยะอยู่ภายใต้หลักของเหตุผล เมื่อท่านทราบแล้วผมเชื่อว่าท่านคงจะไม่อยากเล่นการพนันกันแต่เมื่อไหร่ที่อยากได้เงินแบบรวยทางลัด กรุณาคิดถึงสิ่งที่ท่านจะต้องเสียไปด้วยนะครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
ก็คือการสร้างความดีให้แสงสว่างในการดำเนินชีวิตแก่ญาติโยมสืบต่อไปนั่นเอง นะครับอยากจะฝากไว้เป็นเครื่องเตือนสติแก่ญาติโยมทั้งหลาย ที่ชมรายการนะครับใครก็แล้วแต่ที่ผีพนันเข้าไปสิงท่านหยุดท่านยอมแพ้เขาเถอะครับ ยอมแพ้ผีพนันและเดินออกมาประกอบสัมมาอาชีพดำเนินชีวิตอย่างผาสุกอย่าให้ผีพนันเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาแวะข้องเกี่ยวกันในชีวิตของท่านในการดำเนินชีวิตสืบต่อไปเลยเพราะจะทำให้ความหายนะในการดำเนินชีวิตของท่านมาเยือนอยู่ตลอดเวลาขอฝากไว้เป็นเครื่องเตือนสติต่อการดำเนินชีวิตแก่ญาติโยมทั้งหลายขอเจริญพร
ที่เปรียบประดุจเชื้อไฟ เพื่อจุดไฟ ในใจคน